สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกนะครับ วันนี้เอาพญาครุฑมาเปิดนะครับ นี่เลี่ยมกรอบทองนะครับหลวงพ่อของหลวงพ่อเสงครับ นี่ พญาครุฑของหลวงพ่อเสงนะครับ สวยๆเลยครับเลี่ยมกรอบทองครับเนื้อทองแดง นี่ครับด้านหลัง สวยมากเลยนะครับ550ครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ หลวงพ่อเสงนะครับวัดบางนา สวยๆเลยนะครับ ขึ้นคอได้เลยครับ นี่ครับพญาครุฑ สวยมาก ใครสนใจก็ชอบแบบนี้สไตล์นี้นะครับ สวยครับ โทรมาได้เลยครับ 0817816577 ครับ 0817816577 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลย ใครสนใจก็โทรมานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ